สวัสดีค่ะ วันนี้เจอวันอาทิตย์นะคะ ครัวคุณภีมนะคะ ก็ง่ายๆค่ะสำหรับจากครัวคุณภีมนะคะ นี่เจ้าตำมะม่วง เจ้าได้มะม่วงมาสี่หน่วยเจ้าสี่หน่วยสิบแปดเหรียญซาวเหรียญหกร้อยเจ็ดร้อยเจ้าสี่หน่วยเจ็ดร้อยบาทเจ้าอ่ะฮะ แงนจนเเหลือเม็ดก็ได้เจ้าเหมือนแปลงไม่แปลงเอา กลับไปถึงเมืองหลังกูจะกินให้ลืมโลกเลยเจ้ามะม่วงโหสี่หน่วยเจ้าสี่หน่วยเจ็ดร้อยเจ้าหน่วยต่อเอียอือฮึ ส้มกับผสม ค่ะครัวคุณภีมวันนี้ขอเสนอนะคะสามีทำ หมูย่างนะคะ อยู่ข้างนอกนะคะ ตอนนี้นะคะ ควันกระลุกกระรุยเราไม่อยากจะเดินออกไปนะคะ เราอาจจะสาบควันได้นะจ๊ะตรงนี้นะคะ หมาเห่าสุเจนเจ้ากระเทยตุบกระจก เฮ้ออันเจ้า เห่าทำไม เจ้าก็เป็นมัง มะม่วงเนาะนี่จะต่ำแบบใส่ปลาร้าแต่เขาบอกใส่ปูแต่เขาจะใส่น้ำปูนี่แทนเนาะ เป็นน้ำบัจเจน้ำปูแบบบ้านเนื้อเหนือบ้านเขานะเจ้า น้ำน้ำน้ำในซอสตรงนี้ค่ะโอเคนะเจ้าเราพักกับของพี่พิมพ์พิมพ์กินกับหมูเนี่ยสามีก็กินตำมะม่วงนี่โตยเจ้า ค่ะต่อไปนะคะสามีบอกว่าเริ่มตุยได้เลยนะคะเออไม่ใช่ตุยเริ่มตำนะคะ ตุยภาษาสำหรับใส่สี่เมตรพอค่ะสามีบอกว่าห้ามเพจ ตุยภาษาสาวสองเขาจะเรียกคำว่าตุยว่าตายนะคะ ไม่ดีค่ะอ่าฮะ ค่ะใส่ลงไปเจ้า อือหือ กำหนึ่งเปิดตึกสอบเพื่อเขาทายหูบเนาะเจ้าเขาก็ต่ำไปอีนะ เอาให้แหลกนะคะ ภาษาเหนือนะเจ้า อีม้อยอ่าต่อไปเราก็ใส่มะเขือส้มนะคะ มะเขือส้มก็หรือมะเขือเทศนะคะ เออนั่นอย่างกล้องอ่ะต่อไปนะจ๊ะพี่พิมจะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ มะเขือนะคะ โอ้มะเขือหนุ่มมาก เลิศ อือฮะพี่พิมจะไม่เอาเม็ดมันนะคะ เอาส่วนน้อยค่ะ อืม เอ็กแพลนมายืมกับกราฟหามะผู้เท่า อือฮึ นะแล้วเราจะแอบใส่น้ำปูจะได้ อือฮึ มะม่วงเจ้า มะม่วงอันแสนแพงนะเจ้าใครอยากก็ต้องกินเจ้าจำไว้แล้วอ้อยมันแปลงเขาบดซื้อกินเขาบดซื้อกินอีน่ะบดีเจ้า อยากอย่างจะกิน เอาไปเอาหมูเดี๋ยวเร็วเดี๋ยวหม่อม หม่อมกำลังจะตำนะคะหม่อมถ่ายรูปแป๊บนึง
ต่อไปนะจ๊ะสามีกำลังออกไปเอาหน้าเขาก็จะหุยน้ำปูนี่ลงไปหน่อยหนึ่งจ้าสีเห็นที่คายปูไปได้เนอะ อืม โอ้ยแค่นี้พี่ก็ฟินแค่นี้พี่ก็ฟินพี่ไม่ได้ใส่ปูแต่พี่ใส่ที่เป็นน้ำแช่อยู่ต่อไปพี่เออพี่ลืมใส่กะปิแล้วพี่จะครบมันยังไงล่ะโอ้กลัวมากินกะปิยังแต่ยังจะเอาถุ่มขวางต้องใส่นะใส่น้ำปลาห้าให้ก็เหมือนตำส้มส้มตำเนาะ อ๋อน้ำปลาไม่ต้องใส่เนาะมันลง ไปเยอะขนาดนี้ตัดด้วยน้ำตาล อือหือ บีบมะนาวมีใส่นะคะ อือหือ อือหือมาค่ะ ฮ่าสูอุยมากจังนะ พี่หันครัวคุณเฟรนเนี่ยอย่างก็ต่ำทั่วเนี่ยแต่เขาได้ใส่ยากเจ้า ก็เลยโซ่ตำมะม่วงค่ะจะอันนะ ให้น้ำลายปุน้ำลายปองนี่ มา taste สิ another ปลาร้าไหม more ปลาร้าไหมมานี่ you want some more ปลาร้าไหมโอเคไหม โอเค more a little bit this โอเคโอเค restaurant taste นี่แค่สี่เม็ดนะเอฟ only four นะ I put อ่ะ กับพี่กินกันแตกนี่นะมันเช็ดแต่เช็ดโอยแต่ฮะสมาร์ท
เจ้าตำมะม่วงแบบสไตล์แบบร้านอาหาร แบบว่า แต่ก็แซ่บอยู่เขากับมาเสิร์ฟพร้อมกับ หมูปิ้งเจ้าแลอาดลาดเป็นแตดเนี่ยมันนี่โอ้อูเล่นนะเจ้า เจ้าพักสดโอ้ยเหมาะแต่พอเนาะ โอ้ยดีอยากนี่อืมอ่ะมาบ้าคำหน่อย เอสตำมะม่วงเร็ว จมนะ แต่ที่ปีพิมพ์ลืมเอามะเขืออย่างก็มาแขว้งมะเขือเปาะลงไปตำก่อนให้มันแหลกกว่านี้หน่อยหนึ่งจะเหมาะจน แต่ไม่เป็นไรนะคะ เอาซ่อมมันน้อยเห็นไหม อืม กูดดอ ไม่เผ็ด no spicy
อืม อืม บน เจ้าจิ้นหมู โอ้ยมีกระดูกเบาๆนะบนเขาว่าบนบนอย่างก็ บนน้อยๆอ่ะ อืมเหมาะ Yes, this one is one hundred percent seasoning is good, but it's really tiny. ผัวชอบด่า กินแล้วก็ใช้มือไม่ใช้มือ มะเขือ นางหยิบ short one มาให้พี่ไงพี่กินไม่ค่อยได้ พี่จะก้าวได้แต่ยาวๆวันนะคะ อือฮึ มาสู่ อืม เดินกับตำรวจว่าก่อนอืม หมู ตำมะม่วง ใส่ไปทั้งอัน
ก็โตยด้วยอันนี้ อืม เหมาะ Love you guys ค่ะ Have good Monday.